สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านนะครับที่เทพสถิตนะพี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้นะครับพอดีเมื่อคืนนี้นะครับ กลับมา ที่เทพสถิตนะครับ จากโคราชมาเนาะประมาณ ไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับ พอดี มาถึงแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องชมนะครับ วันนี้ก็เลยเช้าๆก็เลย ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมเนาะนะครับ ตอนนี้ นี่ อันนี้แม่ ก็กำลังแม่ไปไหนมา
ไปนามาไปเก็บผักถั่วมาแต่เช้า
แต่เช้า เก็บผักถั่ว ปาได้อะไรมาเนี่ย
ได้พักได้
ไปนาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ความสุขเราเนาะ ครับเก็บถั่วมา อันนี้เรียกถั่วอะไรไหมถั่วฝักยาว
ถั่วปี
ถั่วปีเนาะมันไม่ใช่เหมือนแบบ อีกแบบหนึ่ง
เป็นถั่วพู
มันเป็นถั่วพูง
นี่ถั่วพู
กินข้าวกับอะไรนะ
ทอดกับทอดไข่แล้วก็ผักถั่วนี่แหละ
โอ้กินสดๆเลย สุดยอดไม่ได้เจอแม่น่าจะนานเราไม่ได้เจอกันนานอยู่เนาะ
ทอดไปแล้ว 20 วัน
20 วันเนาะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันไหว้ครูหรือเปล่า ใช่ครับตั้งแต่ไหว้ครู ก่อนหน้านั้นอีกไหว้ครูก็เจอกันแป๊บเดียว ผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับนี่ก็ครบเดือนพอดีน่าจะครบเดือน เลยได้แวะมานะครับ แต่เมื่อคืนแหละนะครับ มาลูกมาแม่ เติมพลัง <coughs> มาขอพร นะครับนี่ แซ่บบ่ ไปเบิ่งหมอลำบ่นี่
นะ
ไปมันม่วนเนาะแม่เนาะ ถั่วฝักยาวครับ แล้วก็อันนู้นผักอะไรแม่
ถั่วพู
ตัวพู โอ้ ครับ <laughs> เอา มาหน่อย
อยากถ่ายรูป
<laughs> ครับตอนนี้ น้องไททีมก็ยังไม่ตื่นเลยนะครับผม ไททีมยังไม่ตื่นเนาะนี่เดี๋ยวพาไปชมรถแห่ <coughs> กันดีกว่าพี่น้อง ให้แม่กินข้าวแกไปหาผักมาเดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนาอยู่ จะไปชมทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วันนี้ผมก็น่าจะได้กลับโคราชนะครับ ต้องไปซักเสื้อผ้า ไปเคลียร์รถนะครับ เพราะว่ารถต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเตรียมตัวจะไปงานกฐินอิหล่า นะครับผม เดี๋ยวแม่จะฝากทำบุญด้วยใช่ไหมงานกฐินอิหล่า
ฝากไปทำบุญเจ้าอีหลาน้ำ
ฝากไปทำบุญบ้านวัดหนองคูศรีสะเกษเดี๋ยวแม่จะฝากไปทำบุญด้วย นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา ทานข้าวก่อนนี่มาพอเบี่ยงมาฝั่งนี้ปุ๊บก็จะเป็นที่ทำรถแห่นะพี่น้องเนาะ บ้านก็จะลุกๆน้อยจักน้อยพี่น้อง <laughs> นี่ครับรถแห่ถึงไหนแล้ว นะครับ ไม่ได้กลับมาเกือบเดือน ก็ ขึ้นได้หลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะได้เข้าอู่แล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับเดือนหน้าก็น่าจะได้เข้าอู่แล้ว นะครับอู่บัสนะพี่น้องเนาะนะครับนี่จะเป็นเวทีสไลด์ข้างออกมานะครับ นี่เด้ ที่สไลด์ข้างออกมานะครับ นี่เดี๋ยวช่างก็เข้ามากันแล้วนะครับผม โอ้ใหญ่คันเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> เวทีใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหลังอันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั่นไฟ นะครับ เวที นะครับรถแห่ถึงประมาณนี้แล้ว พ่อทำอะไรอยู่เนาะนะ ทำอะไรพ่อ
น้ำหมดเลยค้าง
โอ้ พอดีเมื่อคืนนี้ฝนมันตก
ไม่ได้เอาไม้ทำไว้คนนั้นแหละ
เมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะครับเอ้าเหล็กงอเลย
ก็มันเชื่อมเราทำไว้กับ
เหล็กงอเลยนะครับ
พวกโต๊ะเมื่อคืนนี่
ฝนมันตก เอาไม่ทันเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นแบบท้ายหมุนได้นะครับ นี่ครับ อัปเดต รถแห่นะครับประมาณนี้ น้ำออกก็จะได้ทำต่อ ให้มัน เดี๋ยวให้พี่ชาออกก็ได้พ่อ
มันดันได้แล้วหมดแล้วหลุดไปแล้วอีกนะ แต่มันไหลกว่านี้ ไม่ข้ามตัวนี้มันหลุด
ก็น้ำออก <laughs> รถแห่ใกล้เสร็จยังนี่จะได้เอาเข้าอู่บัสเนาะพ่อ
ได้แล้ว
ใกล้แล้ว
ไล่ติดไอ้นี่เลยระบบไฮดรอลิก
อ๋อครับแล้วก็จะได้อันนี้เพราะว่า ใกล้ละเราจะได้เข้าอู่บัสแล้ว ช่างแปะข้างแปะแผ่นข้างกับข้างหน้าข้างหลังแค่นั้นแหละ อย่างอื่นเราก็เชื่อมเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้เคลื่อนไปที่101นะครับผมให้ช่างนะครับ น่าจะจอเจริญการช่างนะครับผมก็ ไม่ได้แบบมีงบประมาณเยอะนะพี่น้องจะได้เอาตามเท่าที่มีนะครับพอออกงานได้ก่อนแล้วก็เอาไว้ฤดูกาลหน้าฤดูกาลอื่นเราค่อยจัดเต็มกว่านี้เพิ่มอีกนะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ก็เอาพอออกงานพอเป็นพิธีให้มันระบบอะไรต่างๆให้มันทันสมัยมากขึ้นนะพี่น้องทั้งระบบเสียงระบบ ต่างๆนะครับ นี่รถแห่จะประมาณนี้นะครับรถแห่12 ล้อนะครับ รถจอดอยู่ข้างหน้านะครับฝั่งนี้อันนี้จะเป็นรถแห่นะพี่น้องเนาะครับหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้ว นะครับ ลงจอดรถก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าลุกๆหน่อยเป็นที่ทำงานนะพี่น้อง นี่ ใกล้เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมุนท้ายด้วยนี่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวให้ช่าง ที่ชำนาญการทำเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้แบบว่า จวดๆ <laughs> จะได้ไม่ต้องแก้นะพี่น้องนะครับ จะได้ขนไปนะครับพอลงพื้นลงอะไรหมดแล้วเดี๋ยวนี้ทีนี้ โอ้งามขั้นเลยครับพอมันเป็นเห็นเป็นรูปเป็นร่างแน่จักน้อยนะครับ ต่อไปก็จะเหลือ หน้าท้ายบัสแล้วนะครับแล้วก็พวกลายนูนอะไรต่างๆเนาะ เพิ่นก็ขึ้นไว้จักแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับผม พื้นที่ข้างบนใช้สอยเยอะมากนะครับพี่น้อง ครับก็นี่ประมาณนี้เนาะ รถแห่12ล้อนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับก็ คิดไว้นะครับคิดไว้กะไว้ว่าน่าจะไปหมอชิต2ก่อนน่าจะบินเดี่ยวนะครับรอบนี้ บินคนเดียวไปคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยเอ็มน่าจะรออยู่ ที่บุรีรัมย์ หรือไม่ก็จะเป็นนัดเจอกันอยู่ที่บ้านอิหล่าเลยนะครับเพราะว่าผมพรุ่งนี้อยากไปมากนะครับอยากไปดูโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ไหม อยากไปดูแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าวันนั้นไปก็ยังไม่ได้ดูแบบเต็มแต่รอบนี้ ทั้งพี่หมิวอะไรมาครบเลยแค่อยากจะไปชมนะครับแล้วมีไลฟ์สดกูปิดด้วยเด้ นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เลยว่าอยากไปแล้วก็อยากไปถ่ายรูปด้วย นะครับเพราะว่า ได้เห็นอะไรที่ใหม่ๆดีเราก็ชอบนะครับสคริปต์ใหม่ๆจวดๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะแต่ก่อนก็ไปถ่ายสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่อย นะครับนี่ก็อยากไปก็น่าจะไป นะครับยกนี่เสร็จจากตรงนี้นะครับที่บ้านพอดีมาเติมกำลังใจมาหาลูกหาแม่หาครอบครัวแล้วก็จะได้ เดินทาง กลับโคราชนะครับไป เอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปทำให้มันวิ่งดีนะเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะวิ่งยาว พอไปกรุงเทพเสร็จปั๊บก็จะตีไปศรีสะเกษเลยนะครับศรีสะเกษก็น่าจะ7ชั่วโมง นะครับตึงๆนะพี่น้องน่าจะถึงตอนไหนก็ตอนนั้น <laughs> บ้านหนองคูนะครับเลยว่าโอเค ไปก็ไปแน่นะครับแล้วก็ อย่าลืมร่วมทำบุญนะครับกับพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็องค์อิงเนาะทำบุญกฐินนะครับแล้วก็มีกลุ่มปิด นะครับผม ของหน่วยที่1แล้วก็หน่วยที่2เนาะช่วยกัน นะครับสำหรับเพลินโชว์นะครับส่วน ของไทยรถแห่นะครับก็มีงานอยู่ที่กำแพงเพชรก็เลยว่าเดี๋ยวผมลาสักวันหนึ่งแล้วเพื่อที่จะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับน่าจะไปที่หมอชิด2เพราะว่าอยากเห็นโชว์มากๆนะครับ แล้วก็ ค่อยลงไปหา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะวันที่1นะพี่น้องเนาะวันที่1เสร็จปุ๊บวันที่2ก็ ไทยรถแห่อีกนะครับแล้วก็วันที่3ก็ไทยรถแห่4ไทยรถแห่ นะครับนี่ตารางคิวผมประมาณนี้อุ่นแล้วคิวแล้วกัน นะครับทำความสุขนะพี่น้องเนาะนะครับได้เห็นโชว์ได้เห็นหมอลำได้เบิ้งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ เป็น ยังไงล่ะ แรงผลักดันนะครับหลายๆอย่างนะครับพี่น้องมันเป็นความสุขของ ผู้ที่ตามหมอลำเด้นะครับบางทีเราก็เข้ามาถึงตัวนี้แบบ เรามักหมอลำแล้วนะครับผม <laughs> รู้สึกแบบดีใจนะครับก็โอเคเดี๋ยวจะได้ แวะไปทุ่งนาสักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปสูดบรรยากาศโอโซน หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับรถแห่ก็มีประมาณเท่านี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอรับชมคลิปนะครับเรื่อยๆนะเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงขอโทษพี่น้องมากๆเลยว่าตกปกติจะตั้งใจลงสักวันละคลิปนึงก็ยังดีนะครับวันละคลิป2คลิปเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับหลายๆท่านก็ถามมารถแห่ถึงไหนแล้ว นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรถแห่12ล้อนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนะครับสาวน้อยเพลินโชว์ให้พี่น้องได้ชมเนาะ นะครับ <laughs> อยากไปนะครับอยากไปดูโชว์แล้วก็จะได้เลยเข้าไปศรีสะเกษเลยนะครับโคตรแข็งนะครับวันนี้เห็นว่าสาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานเนาะ30น่าจะอยู่สุรินทร์หรือเปล่าหรือบุรีรัมย์สุรินทร์นะมั้งครับ ในสุรินทร์ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ปังๆมันๆเลยร่ำรวยๆนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ